ทุกคนวันนี้พี่ส้มโอไปเดินเที่ยวมาแล้วพี่ส้มโอก็ไปเจอขนมแปลกๆอย่างหนึ่งมันชื่อว่าขนมเสี่ยงดวงนะเพื่อนๆเราอ่ะจะต้องลุ้นนะว่าในเนี้ยเราจะได้ขนมอะไร จะเป็นขนมเยี่ยมหรือขนมพี่ส้มโอก็ซื้อสีนี้มานะส่วนน้องแตงโมก็ซื้อเป็นสีนี้พี่ส้มโอไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะแต่ละสีเนี่ยเดี๋ยวพี่ส้มโมจะมาลองแกะดูแล้วกันนะเดี๋ยวเริ่มจากของพี่ส้มโอเลยแล้วกัน มาเดี๋ยวพี่ส้มโมจะเริ่มแกะดูแล้วนะ สีสันสวยงามมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดก่อน
ตามั่ง
นี อันนี้ของพี่โอนะเอ้ยของพี่ส้มโอนะ ต่อไปของน้องแตงโมนะน้องแตงโมลองแกะดูเลย แกะได้แล้วเทลงมาเลยนี่ของน้องแตงโมจะเป็นสีนี้นะส่วนของพี่ส้มโมจะเป็นสีแบบนี้อันนี้คือของพี่ส้มโมนะ นี่สีสันก็สวยงามอันนี้คือของน้องแตงโม ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะแตกต่างแค่สีเฉยๆมาเดี๋ยวพี่ส้มโมจะมาลองกินกันเลยดีกว่ามาเดี๋ยวพี่ส้มโมจะลองสุ่มสีกินดูนะดูซิว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันหรืออะไรยังไงนะป่ะเดี๋ยวพี่ส้มโมจะลอง ก่อนเลยละกันมาเดี๋ยวจะสลับกันกินนะน้องแตงโมพี่ส้มโอเนาะ3 4 1เอาอันนี้ละกัน สีเขียวค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวพี่ส้มโมจะลองชิมกันเลย โอ้ยจะอร่อยไหมเนี่ย อร่อยมากค่ะเพื่อนๆมันเป็นรสแอปเปิ้ลนะคะ เยี่ยมเยี่ยม นี่สีแบบนี้เลย อร่อยมาก ของพี่ส้มโมก็ผ่านไปแล้วนะคะต่อไปจะเป็นของน้องแตงโมนะคะที่จะได้สุ่มเลือกว่าน้องแตงโมเนี่ยจะได้กินลูกอมรสอะไรนะ มาต้องปิดตาก่อนเลย
อันนี้
อันนี้
นี
ชูหน่อย
่
นี่น้องแตงโมได้สีเหลืองนะคะไปเดี๋ยวลองชิมดู รสชาติเป็นยังไง <laughs> น้องแตงโมได้รสอีนะคะ รสชาติมันเป็นยังไงฮะ
รสชาติเปรี้ยวๆเค็มๆ
รสชาติเปรี้ยวๆเค็มๆนะ โอ้ย เป็นไงได้รสหยีใช่ไหม ต่อไปก็จะถึงคิวพี่ส้มโอนะคะที่จะต้องจับบ้างพี่ส้มโอกลัวจังเลยว่าจะได้รสแบบรสแย่รสไม่ดีเนาะมาเดี๋ยวพี่ส้มโอจะปิดตาเลือกเลยแล้วกันเอาอันนี้แล้วกัน เฮ้ยสีชมพู ลอง อร่อยมากค่ะแค่เปรี้ยวๆนิดๆเนาะ เยี่ยมมากเลยเปรี้ยวๆหวานๆพอกินมาแล้วหลังๆมันก็จะเริ่มหวานขึ้นเนาะ เยี่ยมมากเลย
อ่ะทีนี้
ต่อไปก็จะเป็นน้องแตงโมนะคะมาเดี๋ยวปิดตาก่อน เลือกเลยนี่เป็นรอบสองนะคะ นี่น้องแตงโมได้สีนี้ ต้องอร่อยแน่เลย
นี่ค่ะ
เอากินละ เป็นยังไงคะ อร่อยน้องแตงโมได้รสอร่อย
รส อะไรนะ รสอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่หรือเปล่า
เชอรี่ รสเชอรี่มันได้รสเชอรี่อร่อย
ต่อไปก็จะเป็นตาของพี่ส้มโอนะคะเดี๋ยวพี่ส้มโอจะลอง นี่ก็จะเป็นรอบที่3นะคะ เอาอันนี้แล้วกัน สีขาวจะรอดเลยเนี่ย
แมลงเหม็น
แหละ ไม่ดีเลยอีวรสชาติมัน เหมือนนมบูดเลยอ่ะพี่ส้มโอได้รสอี ต่อไปนะคะก็จะเป็นตาของน้องแตงโมนะคะเป็นรอบที่3ของน้องแตงโมแล้ว มาเดี๋ยวพี่ส้มโอจะให้น้องแตงโมเลือกนะคะ มา น้องแตงโมเลือกแล้วนี่อันนี้ ลองกินเลยค่ะ เยี่ยม โอ้พี่ส้มโอได้กลิ่นส้มลอยมาเลยสงสัยคงจะเป็นรสส้มนะคะเนี่ยอร่อยไหม
อ๋อ น่าจะเป็นตรงฝอยๆมาแน่เลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อร่อยไหม เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะ
ทำเยอะได้หลุดแย่
รสแย่พี่ส้มโอได้รสแย่ สรุปแล้วขนมอันนี้ก็คือพี่ส้มโอนะคะได้รสแย่1ชิ้นที่กินมา3ชิ้นนี่ก็คือได้รสแย่1ชิ้นแล้วก็ที่เหลือจะเป็นรสอร่อยมากเลย ส่วนน้องแตงโมนะคะน้องแตงโมก็จะได้กิน3ชิ้นเหมือนกันเนาะรสแย่1ชิ้นแล้วก็ ที่เหลือเนี่ย2ชิ้นก็คือแบบ เป็นรสดีรสอร่อยเนาะอันนี้ก็สนุกดีค่ะเห็นขนมน่ารักดีก็เลยเอามาถ่ายให้ดูเนาะเสี่ยงดวงก็อร่อยดีวันนี้พี่ส้มโอไปละบ๊ายบายกดติดตามด้วย